ครับผมสวัสดีครับผมครับวันนี้ครับก็จะมาแนะนำ2ชุด 2 สไตล์ครับแล้วแต่ใครชอบสำหรับ 2 ชุดนี้ครับผมครับ2ชุดนี้ก็ถือว่ามาครบครับเบส2กลาง2เพราะด้วยชุด rack แล้วก็การต่อใช้งานที่ง่ายมากปะเข้ามากันครับมาดูกันว่า ทำไมผมถึงว่าต่อใช้งานได้ครับผมครับชุดนี้เป็นชุดที่สำเร็จรูปมากครับผมครับมีทั้ง power ปลั๊กไฟไมค์ลอย mix แล้วก็ชุด rack ไปด้วยเลยครับผมครับแบบนี้เขาเรียกว่าชุด rack ชุด rack คืออะไรครับชุด rack คือทางเราครับจะต่อสายครบทุกอย่างครับนี่ต่อสายให้หมดทุกอย่างเห็นไหมครับนี่ครับสายข้างหลังแล้วก็จะเป็นไปอย่างนี้เลยนะครับนี่เก็บสายให้ครบทุกอย่างเห็นไหมครับนี่เก็บสายไปอย่างเงี้ยไปถึงลูกค้าแค่เสียบไฟเส้นเดียวครับก็สามารถใช้งานได้เลยครับแล้วก็สายสัญญาณแล้วก็จะเก็บให้ไปแบบนี้ครับผมครับนี่เวลาใช้งานก็เสียบ mix กันเลยครับเสียบ mix ปุ๊บเนี่ยสี่หัวเนี่ยไม่ต้องห่วงครับผมมันเสียบมั่วไม่ได้อยู่แล้วครับผมครับอันนี้มันเสียบนี้ไม่ได้อันนี้มันเสียบนี้ไม่ได้อันนี้ก็เสียบนี้ไม่ได้ครับบังคับเสียบอยู่แล้วครับผมครับนี่ครับสำหรับที่อยากซื้อเครื่องเสียงแบบชุดใหญ่หน่อยสำหรับฟังในบ้านครับก็แนะนำชุดนี้เลยครับถือว่าง่ายมากครับผมครับนี่แค่นี้ก็จบแล้วการเสียบไฟครับผมทีนี้สายลำโพงเห็นไหมครับข้างหลังน่ะมันจะมี mark ครับผมครับ power รุ่นนี้จะมี cross ในตัวเห็นไหมครับนี่จะมี cross ในตัวนะครับผมครับผมใส่เป็น cross ในตัวเบสแล้วก็กลางครับอยู่ด้วยกันนะครับผมครับทีนี้ข้างหลังครับ power ตัวนี้มันจะมี cross ในตัวครับอีกอย่างควรระวังก็คือครับเห็นไหมจะมีปุ่มพวกนี้นะครับผมครับเห็นไหมครับจะมีปุ่มข้างล่างเห็นไหมครับถ้าเรากดลงเป็นเบสเห็นไหมครับตัวนี้ผมเอาเป็นเบสทันทีเลยกดตัวนี้เข้าคือผ่านระบบ cross ครับผม volume เนี้ยก็หมุนไว้ประมาณนี้ก็พอก็สามารถใช้งานได้แล้วครับผมครับจำไว้แล้วก็ถ่ายรูปไว้ครับข้างหลังเพื่อใครซนมากดเนี่ยครับกดมั่วเนี่ยจากที่ลำโพงเราดังเบสเนี่ยมันจะเป็นเสียงกลางทันทีครับจากเสียงกลางก็ไปดังเบสทันทีถ้าตัวนี้ลืมกดครับผมครับนี่แล้วก็ทางบริษัทแล้วก็ mark ไปให้แล้วครับผมครับเสร็จแล้วทำไงต่อครับปื๊ด เสียบไฟครับนี่ครับเสียบไฟเส้นเดียวครับข้างหลัง rack นี่เสียบไฟเสร็จแล้วครับผมการเปิดหลายคนสงสัยว่าเปิดยังไงชุดใหญ่ๆอย่างเงี้ยใครถามว่าเปิดยากไหมครับเปิดง่ายๆครับผมครับยกเบรกเกอร์นี้ขึ้นนะครับเห็นไหมก็สามารถใช้งานได้แล้วแล้วก็เปิด mix ขึ้นนะครับนี่การเปิดครับแล้วก็กดไมค์ลอยครับผมครับนี่การเปิดเราควรเปิดจากอุปกรณ์เล็กเช่นพวก mix พวกไมค์ครับก่อนค่อยเปิด power ครับเสร็จแล้วก็จะการเปิด power เลยครับนี่คือการเปิดที่ถูกต้องครับผมทีนี้การปิดเนี่ยเราต้องปิด power ก่อนนะครับแล้วค่อยปิดชุด rack ครับถือว่าง่ายมากทีนี้เสร็จแล้วก็สมบูรณ์แล้วก็มีแค่นี้ไม่มีอะไรครับแค่เอาสัญญาณโทรศัพท์มาเสียบก็ดังแล้วทีนี้สายตู้ของเราเห็นไหมครับ นี่สายตู้ของเราครับก็มีให้ไปด้วยแล้วครับผมก็เข้าข้างล่างเลยครับผมครับเบสเข้าเบสกลางเข้ากลางเลยไม่มีอะไรมากมายครับนี่เบสเข้าเบสกลางเข้ากลางเห็นไหมครับจบแล้วเนี่ยครับไม่ต้องมีอะไรมากมายทีนี้ขั้นตอนที่คนปวดหัวมากก็คือ การเปิดครับผมครับเนี่ยการเปิดตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่สำคัญมากแล้ว mix เนี่ยใครที่เปิดไม่ดังอะไรครับก็สามารถกลับไปดู edit mix ได้ว่าใช้งานยังไงครับเพราะว่า mix เนี่ยเป็นตัวจ่ายสัญญาณไปหา power ถ้าสัญญาณไม่เข้า mix เนี่ย ยังไงก็ไม่ดังออกลำโพง 100% แน่นอนครับผมครับเห็นไหมครับการใช้งาน rack ก็มีแค่นี้แล้วก็ power มีแค่นี้ครับทีนี้ตู้ลำโพงครับผมก็มีให้2แบบครับอย่างฝั่งเนี้ย 34,900 บาทตัวนี้ครับผมครับตัวนี้เบสก็จะใบเล็กลงมาครับเบสสไตล์ตัวนี้ก็นุ่มลึกครับผมใครชอบฟังแบบแนวสบายๆครับผมแนวเบสนิ่มๆครับผมก็แนะนำฝั่งนี้เลยครับผมครับเสียงกลางครับก็เป็น ABS 12 ครับผมตัวนี้ก็เป็นกลางปากฮอนโหลดพร้อมด้วยแหลมเล็กอีก2ตัวครับจะได้เสียงที่ละมุนมากแล้วก็ซิบซับมากครับผมครับทีนี้ ใครฟังแนวเล่นสดครับผมก็แนะนำฝั่งนี้ครับตู้ TURBO 18 นิ้ว 2 ใบครับผมแล้วก็กลาง 2 นิ้วอีก 2 ใบพร้อมด้วยแหลงใหญ่ครับผมครับเห็นไหมครับ2ชุดเนี่ยถึงแม้ rack เดียวกันครับออกมาคนละเสียงนะครับผมครับฝั่งนี้ก็สไตล์เล่นสดยกให้เขาครับเจ้าฝั่งนี้เปิดแบบนิ่งๆหวานๆไม่ได้ครับผมครับถือว่าผิดวิธีของเขาครับผมครับเจ้าฝั่งเนี้ยมาเหวี่ยงเล่นสดมันก็ได้แต่ได้นิดหน่อยครับเพราะว่าไม่ใช่แนวถนัดของเขาจะประมาณนั้นครับผมครับเห็นไหมครับ2ชุด2ราคาฝั่งเนี้ย 34,900 บาทครับผมครับแนวหวานฝั่งเนี้ย 36,900 บาทแนวเล่นสดครับผมครับ2ชุด2ราคาเรียกใช้เลยครับผมคุณครับผม
โอ้โห ดูแลหน่อยนะพี่นะ
สาวไม่ห่างแก่อย่าโศกโศกาเช็ดเถิดน้ำตาอย่าเศร้าเสียใจผู้ชายคนนี้สมัครมาเต็มใจจะมาปัวแพ้ให้ด้วยความฮักที่ซื่อตรง เอาไป จะมาเป็นผู้ ยาวไปในช่วงนี้แล้วกันนะครับผม สวัสดีจ้า
ท่าเยอะซะด้วย เริ่มจะหมั่นไส้แล้ว
สาวไม่ห่างแก่หน้าตายังดีเจ้าถูกสามีและปล่อยปลาลายตัวเจ้านี่ป้าเขาไปมีเมียใหม่ที่ป้าน้องไว้ให้เลี้ยงลูกสามคน
โอ้โห ดูแลหน่อยนะพี่นะ
สาวไม่ห่างแก่อย่าโศกโศ